ไปพูดคุยกับคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนะครับนักวิเคราะห์ทางเทคนิคบริษัทหลักทรัพย์ลิเบอเรเตอร์จำกัดนะครับหรือว่าโค้ชบาสนั่นเองนะฮะโค้ชบาสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่บาสครับถามนิดนึงโค้ชบาสว่าเอ๊ะดูภาพ SET แล้วเนี่ยจะย่อลงไปอีกไหมหรือยังไงฮะ
ผมว่ายังมีโอกาสที่จะได้เห็นการปรับตัวลงต่อตามรอบนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยสำหรับตัวดัชนี SET Index เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรอบของการพักตัวปรับฐานนะครับคือ
อืม
ช่วงนี้ต้องต้องบอกว่ามันพักตัวปรับฐานมาตั้งแต่กลางเดือนมาแล้วนะครับสองสัปดาห์มาเนี่ยตัว SET Index เนี่ยย่อตัวลงมาตั้งแต่เอ่อหลุดพันสองลงมาแล้วก็กำลังที่จะหา bottom อยู่นะครับ มองว่ารอบนี้เนี่ยการตั้งฐานยังไม่จบนะยังไม่จบนะครับผมมองว่ายังต้องรอดูรอบการสร้างฐานในครั้งนี้ไปก่อน
ครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยมันลงมาใกล้โซนแนวรับนะครับในการเข้าสะสมนะครับผมวางไว้สองแนวนะครับสำหรับรอบนี้นะครับคือบริเวณหนึ่งหนึ่งหกศูนย์นะครับคือเป็นแนวรับแรกนะครับที่เป็นระดับรอทดสอบก็ล่าสุดใกล้ทดสอบระดับดังกล่าวแล้วด้วยแล้วก็อีกโซนหนึ่งนะครับคือบริเวณหนึ่งหนึ่งสองศูนย์นะครับตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจังหวะในการเข้าสะสมที่ดีนะครับโซนบริเวณหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ถึงหนึ่งหนึ่งหกศูนย์เนี่ยผมว่าใครที่ตกรถรอบที่แล้วเนี่ยไม่ทันนะครับผมว่าดัชนีลงมาให้รับอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นจังหวะในการเข้าที่ดีนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเอ่อภาพโดยรวมเนี่ยเอ่อเป็นลักษณะการพักตัวเดี๋ยวรอดูนะครับ
ครับ
เอ่ออย่าหลุดย่อย่อรอบเนี้ยย่อได้แต่อย่าหลุดหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ถ้าหลุดหนึ่งหนึ่งสองศูนย์เมื่อไหร่เนี่ยมันจะล้มล้างภาพ Island Reversal นะครับแล้วก็จะเป็นการปรับตัวลงต่อทันทีแต่ถ้ายังยืนหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ได้นะครับก็ยังมีลุ้นที่จะกลับตัวในภาพหลักดังนั้นเนี่ยย่อลงมานะครับเราให้อีกเต็มที่ไม่เกินประมาณสี่สิบจุดนะครับส่งสำหรับรอบนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าการย่อตัวลงรอบนี้แล้วก็
ครับอืม
เอ่อ volume ก็ค่อนข้างเบาบางด้วยก็ก็ยังถือว่ายังอยู่ในในในภาพที่เป็นลักษณะการพักตัวปรับฐานอยู่นะครับ
ครับ
อืม
ครับโค้ชบาสครับงั้นหุ้นที่จะห่ออ่าข้ามไปวันพรุ่งนี้ครับผมมีตัวไหนบ้างครับที่น่าสนใจครับ
เอ่อผมแนะนำหุ้นที่แข็งแกร่งกว่าตลาดวันนี้นะครับคือที่เบรกขึ้นมาได้นะครับทำได้ค่อนข้างดีนะครับคือให้สองให้สองสองรูปแบบการการเล่นเลยนะครับคือหุ้นหนึ่งเป็นหุ้นโมเมนตัมอีกหุ้นหนึ่งเป็นเป็นหุ้นย่อตัวนะครับ
ครับ อืม
ครับ
เอาหุ้นโมเมนตัมก่อนนะครับผมไปที่ตัว STECON ครับ
อ่า
STECON เนี่ยวันนี้เนี่ยเอ่อเกิดการ breakout ขึ้นมานะครับยืนเจ็ดบาทได้นะครับก็เอ่อสามารถได้ที่จะได้เห็นการปรับตัวขึ้นต่อนะครับคือเป็นการเบรกกรอบเขาเรียกว่าในทางที่เป็น bull flag นะครับเบรกขึ้นมาเนี่ยดังนั้นเนี่ยก็เกิดสัญญาณการปรับตัวขึ้นต่อตามรอบนะครับมีการที่ได้เห็นการขึ้น test high เดิม
ครับ
นะครับที่บริเวณแปดบาทนะครับขึ้นมาพร้อม volume อย่างเงี้ยผมว่าโอกาสทำ high ใหม่มีค่อนข้างสูงนะครับก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่ได้เห็นการปรับตัวขึ้นต่อตามรอบแล้วก็ถ้าถ้าว่าตามรอบเนี่ยก็มีลุ้นผ่านแปดบาทขึ้นไปทำ high ใหม่ด้วยซ้ำนะที่บริเวณ แปดจุดแปด นะครับ ผมว่าตัว STECON เล่นได้นะครับ
อืม
ส่วนหุ้น Swing Trade นะครับวันนี้ผมเลือกตัวแนะนำนะครับ คือ Advance นะครับ Advance เนี่ยราคาย่อตัวลงมาแตะฐาน low เดิมนะครับเอ่อลงมาใกล้จุด Breakout นะครับที่บริเวณ สองร้อยแปดสิบห้า สองร้อยแปดสิบหก สองร้อยแปดสิบเจ็ด
ครับ
ตรงโซนแถวเนี้ยเนี่ยผมมองว่าเป็นจังหวะในการเข้าสะสมที่ดีนะครับ เข้าเล่นรอบที่ดีนะสำหรับตัว
อื
Advance นะครับ เพราะว่าตัวเทรนด์หลักเนี่ยของตัว
มอืม
Advance เนี่ยถือว่ายังเป็นเทรนด์ของขาขึ้นนะครับยังเป็นเทรนด์ของเชิงบวกนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยการย่อตัวมารอบเนี่ยไม่ได้เสียหายอะไรนะครับทำให้ทิศทางหลักยังคงเป็นเอ่อเชิงบวกอยู่ย่อตัวลงมาเป็นจังหวะซื้อด้วยซ้ำนะครับ
ครับ
ผมมองว่าตัว Advance เนี่ยถ้าให้ระยะเวลายังมองว่ามีโอกาสกลับไปยืน สามร้อย ได้นะครับ ช่วงนี้ช่วงย่อตัวลงมาเนี่ยก็เป็นจังหวะในการเข้าเล่นรอบที่ดีนะครับ
ครับอย่างสเตคอนเมื่อกี้ฮะโค้ชบาสเอ่อจังจุดรับอยู่ประมาณตรงนี้เลยไหมฮะ
อืมครับ
หรือว่ารอย่อกว่านี้หน่อย
จริงๆตัว STECON ต้องเล่น Breakout คือ Follow by ตามนะครับ เข้าตรงนี้ได้เลยครับ เข้าตรงนี้ได้เลยเจ็ดจุดสามห้า
อืมอืม
เจ็ดจุดสามศูนย์ นะครับ
อืม นะครับ
อืม
ก็เป็นจุดที่เอ่อแต่ดูแนวโน้มแล้ววันนี้ volume ก็มาถูกไหมฮะ ก็เลยมันเลยมีความน่าสนใจในเรื่องของโมเมนตัม
ใช่ครับผม
อืม ครับเอ่อถามย้อนกลับไปนิดนึงตัวเซ็ตนะครับโค้ชบาสดูแล้วเอ่อมันจะกลับไป พันร้อยหรือพันแปดสิบหลายคนพูดถึงกันมันจะถึงไหมฮะดูแล้วทางเทคนิค
ยังไม่มองขนาดนั้น เดี๋ยวขอรอดูเช็คตรงจุดเช็คเอ่อแนวรับตรงบริเวณหนึ่งหนึ่งสองศูนย์นะครับ ตรงนั้นเนี่ยจะสำคัญมากนะถ้ายังยืนได้
อืม
ผมว่ายังโอเคอยู่ ยังไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ถ้าหลุดเมื่อไหร่ อันนั้นจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นแล้วนะครับคือดังนั้นเนี่ยก็
ครับ
SET Index ภาพใหญ่ขอขออย่างเดียวอย่าหลุดหนึ่งหนึ่งสองศูนย์นะครับ
ครับ นั้นขอถามหุ้นแบงค์หน่อยฮะ K-Bank ลงมาสองวันแล้ว น่าสนใจไหมฮะ
น่าสนใจมากครับ น่าสนใจมากสำหรับตัว K-Bank ย่อตัวลงมาแรงนะครับ คือ
อืม
ลงต่อเนื่องเอ่อค่อนข้างแรงนะครับ วันนี้เอ่อพักตัวลงมาแถวบริเวณ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดห้า นะครับ
ครับ
ลงไปทำโลที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดห้า
อืม
ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลยสำหรับตัว K-Bank นะครับ ใครที่อยากเก็งกำไรเนี่ย ผมว่าเป็นจังหวะเข้าที่ดีครับ มีโอกาสที่ได้เห็นการฟื้นตัวกลับเป็นเป็นจุดเข้าเล่นรอบที่ดีมากนะสำหรับตัว K-Bank นะครับ แถวโซนบริเวณเนี้ยครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับผมว่าเก็งกำไรเล่นรอบได้ครับผม
ครับ อ่า อีกสักตัวหนึ่งฮะ
อืม
เอส ซี บี ครับโค้ชมองไงฮะ
เหมือนกันครับ ชอบเหมือนกันนะครับสำหรับตัว เอส ซี บี กลุ่มแบงก์เนี่ยเราชอบนะย่อย่อลงมาเนี่ยเป็นจังหวะในการเข้าซื้อนะครับ เอส ซี บี โซนแนวรับ หนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับ เมื่อเช้าเอ่อวันนี้ก็ลงมาแตะแล้วก็ไม่หลุดนะครับ ก็ยังคงยืนระดับดังกล่าวได้ ก็ดังนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เห็นการฟื้นตัวกลับขึ้นไปหาแนวต้าน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะครับ
อื
อืม
มครับ
ครับ
ตัว Advance แล้วครับโค้ชมองไงครับ
แต่วันก็หุ้นเอ่อ swing trade ของเราวันนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยการย่อตัวลงมาใกล้จุด breakout เดิมนะครับบริเวณ สองร้อยแปดสิบห้า สองร้อยแปดสิบหก สองร้อยแปดสิบเจ็ด ตรงเนี้ย ซื้อได้เลย
อืมอืม
ซื้อได้เลย ผมว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ แนวโน้มหลักยังคงดูดีเป็นเทรนด์ของขาขึ้นอยู่นะครับ ย่อมาภาพไม่ได้เสียนะครับ
ครับ
อืมอืม
แล้วตัวเก้าครับลงมาอย่างนี้รับเที่ยวไหร่ดีครับ
กราฟเนี่ยเดี๋ยวขอต่อราคานิดนึงนะ คือตอนแรกเนี่ยจุดแนวรับของตัวกราฟเนี่ยจะอยู่ สี่สิบเจ็ด แต่พอมันหลุดมาเนี่ยทำให้downside เนี่ยมันถูกเปิดนะครับในรอบสั้น ดังนั้นเนี่ย
ครับ
มีโอกาสที่จะได้เห็นการปรับตัวลงต่อนะครับ วางฐานแนวรับรอบนี้จะอยู่ที่ถัดไปเนี่ยคือ สี่สิบสี่ บาทนะครับ ดังนั้นเนี่ยให้ไปรอที่ระดับแนวรับด้านล่างนะครับ คือต้องเอ่อรอรอรอดูรอบการพักตัวไปก่อนนะครับ จริงๆกราฟมันเนี่ยเล่นได้แต่ว่า
ครับ
ช่วงนี้อาจจะต้องต่อราคานิดนึงนะครับ
อืมครับอ่ะอีกสักตัวหนึ่ง
อืมครับ
ไอ วี แอล ครับโค้ช ยังไปต่อไหม
เอ่อ ไอ วี แอล ผมว่ามีโอกาสไปต่อนะครับ คือรอเบรกแนวต้าน ยี่สิบเอ็ดจุดสาม นะครับ ถ้าเบรกตรงนี้ได้เนี่ยจะเกิดสัญญาณเชิงบวกกลับเข้ามาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ มีโอกาสที่ได้เห็นการปรับตัวขึ้นต่อตามรอบนะครับ
อืม
ก็สำหรับ ไอ วี แอล ผมว่าอาจจะมีการติดบ้างนะครับ แต่ว่าก็มองว่าย่อเพื่อสะสมกำลัง แล้วก็เตรียมที่จะปรับตัวขึ้นต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับถ้ารับถ้ารับไอ
อืมครับ
วี แอล นี้ตรงไหนดีนะฮะกับ Stop Loss
เอ่อจุดแนวรับสำหรับตัว ไอ วี แอล จะมี สอง แนวรับคือ ยี่สิบจุดเจ็ด กับ ยี่สิบ บาทนะครับ หยุดหลุด ยี่สิบ บาทเลิกเล่นนะครับ
โอ
อื้ม
ลึกอยู่นะลึกอยู่นะแนวรับนะอ่า
ครับ
นะครับแฟนๆรายการถามไทยมาครับพี่สมโชคถามตัว B เบนทาโกครับ เอ่อมองมองเป็นไงครับ
ซื้อเลยครับ ซื้อได้เลยนะครับ ตัว บี ที จี นะครับ
อืม
ผมว่าย่อลงมา สี่ วันติดต่อกันแล้ว แล้วก็ยังเป็นย่อในขาขึ้นด้วยซ้ำนะครับ ก็สัญญาณระยะสั้น Stochastic ในภาพราย สองร้อยสี่สิบ นี้เข้าสู่สัญญาณ Oversold นะครับ ก็เป็นจังหวะในการเข้าสะสม เอ่อ เข้าเก็งกำไรนะครับ ตรงนี้ได้เลยครับ เรา เราแนะนำนะครับ สำหรับตัว บี ที จี นะครับ มีโอกาสที่ได้เห็นการ rebound กลับเพื่อไปทดสอบแนวต้านด้านบนคือ ยี่สิบสามจุดหก ยี่สิบสามจุดเจ็ด นะครับ แล้วก็ถ้าอย่างดีเนี่ยกลับไปทดสอบ high เดิม ยี่สิบสี่จุดเจ็ด
ครับ
ซื้อได้เลยครับ
ครับ
ครับ
เอ่อตัว อี เอ นะครับโค้ชน่าน่าสนใจไหมครับคุณ Light and Balance ถามมา อี เอ
น่าสนใจครับ อี เอ ถ้าตราบใดถ้ายังยืน สาม บาทได้ผมยังมองไปต่อนะครับ เช้านี้ก็เออวันนี้เนี่ยก็ขึ้นปรับตัวทดสอบแตะแนวต้านด้านบนคือ สามจุดสี่ศูนย์ นะครับ ก็แตะไปแล้วด้วย
อืม
แล้วก็ถัดไปเนี่ยอยู่ที่ สามจุดหกศูนย์ ผมว่าไปต่อครับสำหรับตัว อี เอ นะครับ
ครับแต่ถ้าเกิดใครจะรับ
ครับ
อี เอ เวลานี้มันใช่ไหมฮะหรือว่าต้องรอย่อหรือไงครับ
ไม่ใช่ครับ เอ่อ ถ้าจะรับต้องรอย่อครับ รอย่อใกล้ๆ สาม บาท ค่อย ค่อยเข้าซื้อใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
อ๋อหรือจะเล่นจะเล่นท่าคือถ้าเกิดเบรกขึ้นไปก็ค่อยเข้าถูกไหม
จริงๆไม่อยากให้เล่นเบรกแล้วตามครับสำหรับ อี เอ อยากให้รอย่อเราซื้อมากกว่านะครับ
อ่าสามบาทนะ
อืม ครับอ่ามีถามเข้ามาตัวแบมครับผมเป็นยังไงบ้างครับเทคนิค
ลองดู
แบมกลางๆครับเทคนิคก็เอ่อไม่ได้ดีมากแต่ว่าก็ไม่ได้แย่นะครับเป็นแนวโน้มเป็นลักษณะกลางๆนะครับตั้งแต่มันเอ่อคือรอบสั้นเนี่ยเห็นการเปิด gap ที่ หกจุดศูนย์ห้า ถึง หกจุดหนึ่งศูนย์ นะครับตรงนั้นเนี่ยจะเป็น breakaway gap นะครับเปลี่ยนแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นนะครับยังมีระยะทางให้ฟื้นตัวได้ต่อนะครับวางแนวต้านรอทดสอบรอบเนี้ยจะอยู่ที่ หกจุดหกห้า นะครับตรงนั้นเนี่ยจะเป็นด่านทดสอบสำหรับรอบนี้นะครับสำหรับตัวแบมนะครับก็มีระยะทางขึ้นครับใครที่เล่นก็พอเล่นรอบได้นะครับสำหรับตัวแบมนะครับ
อืม ครับ ครับ
ครับ
เอ่อตัวเอ่อมีแฟนรายการถามตัว บี ดี เอ็ม เอส ครับ หลุด ยี่สิบเอ็ดบาทหกสิบ แล้วรับเท่าไหร่ดีครับโค้ช
อ๋อยังไม่รับครับสำหรับตัว บี ดี เอส นะครับการหลุด ยี่สิบเอ็ด จริงๆมันหลุดโลนะ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด นะครับอย่างนี้เนี่ยไม่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับตัว
อืม
บี ดี เอส ผมว่าเอ่อยังไม่อยากให้รับนะครับสำหรับรอบนี้นะครับเพราะว่าแนวโน้มเนี่ยมันยังอยู่ในรอบของการพักตัวแล้วก็ยังความเสี่ยงการทำโลใหม่ยังมีค่อนข้างสูงดังนั้นเนี่ยก็เดี๋ยว
ครับ
รอดูรอบการพักตัวไปก่อนนะครับ
ครับ
ครับ
เอ่อตัวของ เอส ซี จี พี ครับโค้ชมองไงฮะ
เอส ซี พี Break ครับอุ้ยสวยครับสวยใช้ได้เลยวันนี้เอ่อกำลังที่จะ break ขึ้นทำให้ใหม่ถ้าถ้าวันนี้ปิดเหนือระดับ สิบเจ็ดจุดสอง ได้เนี่ยนะครับก็จะเป็นสัญญาณการปรับตัวขึ้นต่อตามรอบนะครับทิศทางโดยรวม
อืม
ดูดีนะครับ
อืมอืมอืม
ลุ้นกับตัวภาพใหญ่เลยครับสำหรับตัว เอส จี ดี พี ผมว่ามาแล้วครับถึงรอบการแกว่งตัวที่เป็นบวกอีกครั้งหนึ่งนะครับก็มีมีแนวโน้มที่จะได้เห็นการปรับตัวขึ้นเพื่อทำไฮใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับใครยังไม่มีของ
ครับ
เอส ซี จี พี แนะนำยังไงดีครับโค้ช
ตามได้หนึ่งไม้ครับอีกหนึ่งไม้รอย่อนะครับที่บริเวณ
อืม
สิบหกจุดห้า นะครับแล้วก็ตั้ง stop loss อยู่ที่ สิบห้าจุดห้า นะครับ
อ่าแต่ว่าแต่ว่าดูแนวโน้มแล้วคือก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่อะเนาะ
อ่า
ใช่ครับผม
อ่า
ครับมีถามเข้ามาตัว บี บี แอล ครับผมเห็นราคาหุ้นลงมานะครับผมต่อเนื่องอย่างเนี้ยแนวโน้มเป็นยังไงครับ
บี บี แอล เดี๋ยวรอที่โซน sideway ย่อยนะโซน sideway ย่อยของตัว บี บี แอล จะอยู่ที่แถวบริเวณ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดห้า โซนนั้นเนี่ยจะเป็นโซน sideway ในภาพย่อยนะครับมีโอกาสที่ได้เห็นการเอ่อหยุดลงที่ระดับดังกล่าวนะครับเพราะว่าผมมองว่าตัว บี บี แอล ภาพโดยรวมก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนักครับระยะสั้นย่อตัวลงมาเป็นจังหวะซื้อด้วยซ้ำนะครับก็เนี่ยครับเริ่มเห็นการหยุดลงแถววันนี้ก็ลงไปทำโลที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
กำลังที่จะเข้าใกล้กรอบไซด์เวย์แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าใครที่จะเล่นรอบนะครับก็ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ
ครับ ไทยออยล์แล้วครับโค้ชมองไงจะไปต่อไหม
ครับ
ไปต่อครับเบรกครับตัวไทยออยล์รอจริงๆเรารอมานานมากนะสำหรับตัวไทยออยล์การการขึ้นเบรกแนวต้าน
อืม
ยี่สิบเก้า บาทเนี่ย แล้วไทยออยล์ทำได้แล้วทำได้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับคือสามารถทะลุแนวต้าน
ครับ
ยี่สิบเก้า บาทขึ้นมาได้เป็นการทำไฮใหม่ในรอบกว่า หก เดือนนะครับซึ่ง
อืม
ซึ่งอย่างเงี้ยมีมีนัยยะสำคัญนะครับมีนัยยะสำคัญดังนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เห็นการปรับตัวขึ้นต่อของตัวไทยออยล์ upside ด้านบนเนี่ยถูกเปิดกว้างสร้างระยะทางในการปรับตัวขึ้นต่อ แนวต้านถัดไปนะครับเอ่อที่ สามสิบสอง แล้วก็จะมีแนว gap รอปิดในภาพใหญ่อยู่ที่ สามสิบสามจุดเจ็ดห้า นะครับเรามุมมองเชิงบวกมากนะครับสำหรับตัวไทยออยล์ในช่วงนี้นะครับ
ครับ
อืม
ไม่มีของทำยังไงครับไทยออยล์จะตรงนี้เป็นจังหวะไหม
ตามได้หนึ่งไม้ครับเป็นจังหวะครับ ยี่สิบเก้า
อืม
อืม
จุดห้า นะครับ
อืมเอานะฮะอ่ะนี่ บี ที เอส ครับคุณอมิตาถามมาว่าเข้าซื้อได้หรือยังครับโค้ชบาส
เอ่อได้ครับสำหรับตัว บี ที เอส นะครับถ้าจะเล่นนะครับ สี่จุดสี่สอง ตรงบริเวณนี้ สี่จุดสี่สอง สี่จุดสี่สี่ นะครับเมื่อเช้านี้ก็เปิดตรงตรงนั้นนะครับแล้วก็มีแรงเด้งกลับนะครับก็เป็นแนวรับสุดท้ายของรอบครับหลุดไม่ได้นะครับถ้าหลุดนี่ เอ่อมันจะเปิด upside ในการปรับตัวลงต่อผมให้ stop loss แล้วกันนะครับ สี่จุดสามสี่ สี่จุดสามสอง นะครับเล่นเก็งกำไรระยะสั้นได้ครับ
ครับคุณเลิฟถามตัวปตทครับ แนวโน้มเป็นยังไงฮะ
sideway ครับตัวนี้ครับถ้าถ้าอยากเล่น ที่เดิมเลยครับปตทสามสิบบาท bid รอได้เลยครับ สามสิบจริงๆตั้งก่อนหนึ่งช่องก็ได้ สามสิบจุดสองห้า นะครับตรงนั้นเนี่ยก็เป็นจังหวะในการเข้า trading นะครับสำหรับตัวปตทนะครับก็ให้เล่นเก็งกำไรระยะสั้นไปนะครับ
อืมอืม ครับอ่าอีกสักตัวครับ จี ซี ครับโค้ช พี ที จี ซี มองไงฮะ
ตัวนี้จะคล้าย ไอ บี แอล นะครับคืออยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับก็แนวโน้มค่อนค่อนข้างดีกลับมาใช้ได้นะครับ มองว่าเป็นกลุ่มที่เริ่มกลับมานำตลาดในรอบนี้แล้วจะเห็นได้ว่าตลาดปรับตัวลงแต่ว่าสองตัวเนี้ยสำหรับ ดี ซี แล้วก็ ไอ บี แอล เนี่ยปรับตัวสวนขึ้นมานะครับล่าสุดจี
อืม ครับ
ที ก็ขึ้นทำไฮใหม่นะครับก็แต่ว่าไม่ไม่น่าจะแบบขึ้นแบบรุนแรงอะไรมากนะน่าจะเป็นการขึ้นลักษณะค่อยเป็นค่อยไปนะครับอาจจะมีการย่อสลับให้เห็นได้บ้างนะครับก็รอบนี้ถ้ายังย่อไม่หลุด ยี่สิบ ผมก็มองว่าไปต่อนะครับ
อื
อืม
มครับเอ่อมีแฟนรายการนะฮะถามมาตัวของเอ่อ ซี เอช จี ครับคุณสาวิตรีถามว่าน่าสนใจไหม
น่าสนใจในการเล่นสั้นเท่านั้นนะครับเล่นรอบยังไม่เอานะครับคือเล่นเล่นถือยาวไม่เอานะครับเพราะว่าผมยังมองว่าเป็น
อืม
technical rebound แล้วก็แนวโน้มหลักมันยังไม่ค่อยดีด้วยนะครับ สำหรับโรงพยาบาลเนี่ยเราแนะนำไป พี อาร์ ไนน์ นะครับ พี อาร์ ไนน์ เนี่ยจะค่อนข้างดีกว่าเพื่อนตัวอื่นเนี่ยเสียทรงกันเกือบหมดแล้วนะครับ
ครับ ครับ
บี ดี เอส บี ซี เอช บี เอช อะไรพวกเนี้ยนะครับ ซีเอช
อ่าอ่าอ่า
จีด้วยก็ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็คือก็ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้แต่ว่าเล่นสั้นเท่านั้นนะครับ rebound มากำไรให้รีบออกนะครับ
ครับ
ครับ
ถ้าถ้าดู บี ซี เอช นะฮะเห็นเอ่อเมื่อวานมีแรงซื้อเหมือนกัน
เหมือนกันครับไม่คือมองว่ามันมันเป็น technical rebound ระยะสั้นเท่านั้นนะครับคือแบบ
อืมอืม
อืม
หลังจากที่มันตบหลุดลงมาเนี่ยแล้วก็มีแรงเด้งกลับนะครับแต่ว่าผมว่าก็เป็นเพียงการเด้งระยะสั้นคือถ้าเอาเรียนตามตรงก็เป็นการเด้งเพื่อลงต่อนะครับ
ครับครับเอ่อคุณพินนภาถามตัวเน็กครับโค้ชมองไงฮะ
อืมครับ
เน็กดีครับ เน็กเบรกนะครับตั้งแต่ เน็กเบรก เอ่อเก้าสิบสตางค์ขึ้นมาได้เนี่ยทำให้ตัว เน็ก เนี่ยเอ่อมีมุมมองเชิงบวกต่อราคามากขึ้นต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับล่าสุดเนี่ยปรับตัวขึ้นทำไฮใหม่แล้วก็มายืนแถวหนึ่งบาทได้นะครับผมว่ามีโอกาสไปต่อครับแนวต้านถัดไป หนึ่งจุดสอง แล้วก็อีกที หนึ่งจุดสี่ นะครับ
ครับ
ครับ
ขอตัวมาเธอร์ครับโค้ชเห็น
มาเธอร์ยังยังยังไปได้ต่อนะคือยังไม่จบนะหลายคนอาจจะมองเมื่อวานเนี่ยแท่งเทียนเนี่ยมันเป็น
อืม
shooting star มานึกว่าจบแล้วแต่จริงไม่ใช่นะครับวันนี้มีแรงดึงกลับนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าตัวมาเธอร์มีลุ้นทำ
อื ม
high ใหม่นะครับก็แนวต้านถัดไป หนึ่งจุดสี่ นะครับแล้วก็อีกทีที่ หนึ่งจุดห้าแปด นะครับผมว่าไปได้ต่อครับโมเมนตัมมาดีใช้ได้นะครับ
ครับ
เออมาเธอร์
มาเธอร์นะครับตัวต่อไปครับมาคูโระครับผมแนวโน้มเป็นยังไงครับ
เอ่อมากุโระแนวโน้มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอาจจะมีการ rebound สลับให้เห็นได้บ้างแต่ว่าผมผมมองตัวมากุโระยังคงเป็นลักษณะ sideway down นะครับ
อืม
มากุโระเนี่ยอยากให้ต่อราคาหน่อยครับถ้าจะเล่นนะครับไปรอแนวรับด้านล่างดีกว่านะครับรอบนี้จะอยู่ที่แถวบริเวณ สิบสี่จุดห้า นะครับตรงนั้นเนี่ยจะเป็นด่านรอทดสอบนะครับแล้วก็อีกทีเนี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดเก้า นะครับก็
อืม
อืมครับ
ต่อราคาเยอะๆครับสำหรับตัวมากุโระนะครับ
ครับ
ครับผม
ตัวถัดไปครับตัวสปาครับผมจะเข้าตอนนี้ดีไหมครับผมถ้าดูราคาแล้วตอนนี้สามบาทนะครับ
เอ่อถ้าเข้าถือยาวดีครับในแง่ของการถือยาวเพราะว่าโซนตรงสามบาทเนี่ยเป็นแนวรับสำคัญของตัวสปานะครับคือเอ่อเป็นแนวรับที่แบบค่อนข้างใหญ่นะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าแต่ว่าต้องยอมรับก่อนว่าแนวโน้มของตัวสปาเนี่ยยังไม่ค่อยดีแต่เนื่องจาก
อืมอืมอืม
อืม
downside เนี่ยมันจำกัดนะครับดังนั้นเนี่ยค่อยๆรับแล้วกันอย่าอย่าเพิ่งไปหวังว่ามันจะกลับตัวในเร็วๆนี้นะครับหมายความว่ามันยังอยู่ในรอบของการพักตัวยังยังต้องรอดูรอบการสร้างฐานในครั้งนี้ไปก่อนนะครับแต่ว่าเริ่มรับได้แล้วครับสำหรับตัวสปาสามบาทนะครับ
ครับ
อืมครับ
คุณป๋องถามตัวดิฟครับ ดี ไอ เอฟ มองไงครับโค้ช
ดิฟก็เก็บได้ครับเก็บได้โซนแปดบาทเนี่ยครับโซนเป็นโซน sideway นะครับแถวเอ่อบริเวณแปดบาทตรงนี้เนี่ยตั้งแต่โซน เจ็ดจุดห้า ถึงแปดบาทเนี่ยผมว่าเล่นได้นะครับก็เป็นลักษณะค่อยๆทยอยสะสมแล้วกันนะครับ
อืม ครับอ่ะไหนๆถามดิฟแล้วอ่าสาม
อืม
บี บี อีฟครับมองไงครับโค้ช
สาม บี บี ไอ เอฟ เอ่อตัวนี้ดีครับ ตัวนี้ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นต่อเนื่อง ยังมีโอกาสที่จะได้เห็นการปรับตัวขึ้นต่อนะครับ ยกไฮยกโลขึ้นต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ มีโอกาสปิดแกป หกจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ไปที่แนวต้านบริเวณ
อืม
หกจุดหกศูนย์ หกจุดเจ็ดห้า เนี่ย ผมว่ายังเป็นด่านรอทดสอบอยู่นะครับ
ครับ
อืมครับ
เอ่อนี่คุณเลิฟเขาถามตัวสเตคอนมาเมื่อกี้ที่เราพูดถึงกันถามว่าสเตคอนรอบนี้จะไปไกลถึงแปดบาทสิบห้าตังค์ไหมคะโค้ช
มีโอกาสครับ มีโอกาส ผมว่าอย่างน้อย แปด บาท แปดบาทสิบห้า ตังค์นี้น่าจะสบายสบายครับ
อื้อหือมาแรงด้วยช่วงงบประมาณนะฮะตัวของสเตคอนนะครับอ่าคุณอภิสิทธิ์ถาม
อืมอืม ใช่
เอ พี ครับโค้ชมองไงครับ
เอ พี มองเป็นการเด้งสั้นครับ มองเป็นการเด้งระยะสั้น เอ พี เนี่ยถ้าอยากลุ้นกลับตัวเนี่ยต้องกลับไปยืน เจ็ด บาทนะครับ ถ้ายังยืน เจ็ด บาทไม่ได้นะครับ ผมว่ายังเป็นการเด้งเพื่อพักตัวลงต่อมากกว่านะครับ ดังนั้นเนี่ยก็อยากให้ เอ พี เนี่ยกลับไปยืน เจ็ด บาทให้ได้นะครับ ถึงค่อยค่อยเล่นดีกว่า ตอนนี้ผมว่า อาจจะรอดูรอบการพักตัวไปก่อนนะครับ ยังยังไม่ยังไม่อยากให้เข้าเก็งกำไรในช่วงนี้นะครับ
อืม
อืมครับ
ครับ
เอ่อตัวของ ไอ ที ซี แล้วครับโค้ชมองไงครับ
ไอ ที ซี ก็ downside จำกัดนะครับ เอ่อ วางแนวรับสำคัญอยู่ที่ สิบเอ็ด บาทนะครับ อย่าหลุดนะครับ รอบนี้ไม่ควรหลุดเด็ดขาดนะครับ ก็ ถ้าอยากจะเล่นก็ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง สิบเอ็ดจุดสอง สิบเอ็ดจุดสาม เนี่ยครับ รับได้นะครับ แล้วก็ตั้ง
ครับ
stop loss คือหลุด สิบเอ็ด บาท เท่านั้นเอง downside ค่อนข้างจำกัดครับ ก็
ครับ
มีลุ้นการเกิดภาพการกลับตัวนะครับ
ครับ
อืม
นี่เอ่อคุณพดุงถามว่า จี เอฟ พี ที ได้เวลาบินหรือยังครับโค้ชเนี่ยถามคำถามนี้เลย
อืม
บินหรือยัง
ยังครับยัง
โอ้โห
ยังรอก่อนเยอะผมว่าแต่ว่ามันก็ก็น่าสนใจนะครับ
<laughs>
ในแง่
อ่าอ่า
คือมัน sideway ตรงเนี้ยมามาระยะสักระยะหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวน่าจะได้เห็นการ
ครับ
breakout แรงๆ เกิดขึ้น
อืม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 
ในเร็วๆนี้นะ ตอนนี้ยัง sideway ในกรอบ เก้าจุดเจ็ด ถึง สิบจุดสี่ ไปก่อนนะครับ
ครับ
sideway แถวนี้มาจะเดือนหนึ่งแล้วนะครับ
อ่า
ก็ เดี๋ยวถ้าเกิดการ breakout นั่นแหละ ก็จะเป็นการเข้าสู่รอบการขึ้นต่อของตัว จี เอฟ พี ที นะครับ ตอนนี้ตอนนี้ยังรอนะครับ แต่ว่าผมว่าใกล้แล้วครับ
ครับ
อืมครับ
แต่ว่าถ้าเกิดดูแล้วในที่ผ่านมา จี เอฟ พี ที ก็เล่นแบบ swing trade ได้ถูกไหมครับเพราะมันออกข้าง
ใช่ครับ เป็น trading ในกรอบครับ
อื
อืมอืม
มเอานะครับเอ่อมี SET ครับคุณพีถามมาเป็นยังไงครับโค้ช
เอออยู่ในช่วงจังหวะย่อตัวนะครับ ย่อสลับลงมานะครับ ก็ ให้ไปรอแนวรับที่มัน break out ขึ้นมาคือ สิบเอ็ดจุดหก นะครับ ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจังหวะในการเข้าซื้อนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สิบสอง บาท อยู่ในช่วงระหว่างทางของการย่อตัวนะครับ ผมแนะนำว่า สิบเอ็ดจุดหก เนี่ยจะเป็นโซนโซนรับเล่นรอบที่ดีนะครับ
อืมอืมครับ
อืมเอานะครับ
อืม
เอ่อมีถามตัวไอชิครับเป็นยังไงบ้าง
เอ่อตัวนี้เนี่ยอิชิเนี่ยต้องบอกว่าทำโลใหม่อย่างนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจุดในการเข้าสะสมไม้แรกนะครับที่สิบบาทเนี่ยจะเป็นจังหวะในการเข้าสะสมที่ดีค่อยๆทยอยรับครับผมแนะนำว่าเอ่อแนวรับเนี่ยจะอยู่สองแนวนะแนวแนวถั่วแนวถั่วนะครับแนวเขาเข้าเฉลี่ยเนี่ยสิบบาทกับแปดบาทนะครับ
อืม
ครับ แล้วมีอีกตัวนึงถามเข้ามาตัว เอส ที ซี อะครับ
เอส ที ซี นะครับเอ่อตัวนี้ไม่ดีครับตัวนี้แนวโน้มขาลงนะครับยังมีความเสี่ยงการทำโลใหม่แล้วก็สภาพคล่องไม่ค่อยมีด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ยังต้องระมัดระวังนะครับสำหรับตัวนี้ก็ไม่แนะนำครับ
อืมครับคุณหนูนกถามตัวโคโคโค่ครับโค้ชมองไงครับ
อืม
โอ้มะพร้าวช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีเช่นเดียวกันนะครับคือยังอยู่ในรอบของการพักตัวแต่ว่าผมว่าถ้าลงมาใกล้ๆแนวรับฐานโลเดิมนะครับที่มันทำไว้ในรอบใหญ่คือ ห้าจุดสี่ห้า นะครับตรงโซนนั้นเนี่ยก็จะเป็นจังหวะในการเข้าสะสมใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวรอดูรอบการตั้งฐานนะครับถ้าไล่ลงมาใกล้แนวโลเดิมก็รับได้นะครับ
อ่านะครับตัวของ
ครับ
ซีเค
อ่ะ
นะครับโค้ชแฟนรายการถามมาเป็นยังไงบ้าง
ซี เค เอ่อกลางๆครับแนวโน้มเป็นลักษณะการแกว่งตัวของด้านข้างนะครับก็เอ่อ ซี เค อยากให้เบรก สิบสี่จุดเก้า ให้ได้นะครับถ้าเบรก สิบสี่จุดเก้า ได้จะเปิด upside ไป สิบหก บาทนะครับ
อืมครับ
อืม
ก็ กลางๆนะครับช่วงนี้นะครับ
อ่าแล้วตัวศุภาลัยล่ะครับผมเล่นได้หรือยังครับในรอบนี้
ครับ
ยังครับยังไม่แนะนำครับสำหรับตัวศุภาลัยผมว่ามันยังมันยังอยู่ในรอบของการพักตัวนะครับโอกาสการปรับตัวลงต่อยังมีนะครับยังมีโอกาสลงไปแตะ สิบสามจุดเก้า นะครับแล้วก็ สิบสาม บาทนะครับถ้าอยากถ้าอยากเล่นจริงๆผมแนะนำไปรอ สิบสาม บาทจะดีกว่านะครับ
อื
อื
ม
มเอานะฮะอ่ะอีกสักตัวหนึ่งนะครับตัวสุดท้ายอ่าตัวของ
ครับ
Advice ครับโค้ชมองไงครับ
ไอ้ไว้วันนี้ rebound ขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าถ้าอยากให้ดีมากกว่านี้คือต้องผ่าน ห้า บาทให้ได้นะครับถ้าผ่าน ห้า บาทได้เนี่ยก็จะเป็นการยืนยันรอบการกลับตัวนะครับเพราะว่าเอ่อมันจะเป็นการ
อืม
break high เดิมแล้วก็เปิด upside ขึ้นต่อดังนั้นเนี่ยถ้าให้ดีผ่าน ห้า บาทให้ได้นะครับก็รอลุ้นครับระยะสั้นนะครับเดี๋ยวรอดูแนวต้านตรง ห้า บาทนะครับ
ครับผมอ่ะพี่ยอดมีอะไรไหมหมดแล้วนะ
อืมครับ น่าจะหมดแล้วนะฮะเออ
นะครับอ่ะสุดท้ายนี้ครับโค้ชบาสดูภาพตลาดแล้วเอ่อเป็นจังหวะ
อืม
ลงทุนหรือเล่นสั้นหรือชะลอดูก่อนหรือยังไงดีฮะ
ก็เตรียมครับเตรียมเตรียมเข้าทยอยรับนะครับโซนหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ถึงหนึ่งหนึ่งหกศูนย์นะครับโซนตรงนี้ก็เป็นโซนในการเข้าสะสมเล่นหุ้นนะครับแล้วก็แนะนำนะครับตั้ง stop loss คือหากหลุดหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ก็ต้องชะลอการลงทุนนะครับ
อืมแต่ว่าถ้าเกิดดูดูดู
อืมครับ
fund flow หุ้นแล้วเนี่ยตัวต่างๆเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่ม Market Cap ที่ควรจะเก็บสะสมถูกไหมฮะ
ใช่ครับผม
อ่าโอเควันนี้ขอบคุณโค้ชบัสมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ